สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะกับงานมหัศจรรย์วันมวยไทยดังไกลสู่ชาวโลกประจำปี 2567 นะคะ วันมวยไทยนั้นมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ประจำวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยของโรงเรียนนายสิบทหารบกของเราเป็นผู้ให้ความรู้นี้ค่ะ
ครับผมสำหรับวันมวยไทยในที่มาจากวันขึ้นของราชย์นะครับของสมเด็จพระเจ้าเสือนะครับหรือสมเด็จพระที่8ครับซึ่งพระองค์ครับขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์นะครับลำดับที่ 29 นะครับแห่งกรุงศรีอยุธยาครับวันที่ 6 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2246 มวยไทยนะครับยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทย และเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ของประเทศไทยมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ด้วยครับ
ค่ะว่าวันนี้จะมีนะคะภารกิจแปลขบวนโดรนด้วยไอ้ครูมวยไทยนะคะ แล้วก็มวยไทย4ภาค แล้วก็การแสดงอื่นๆอีกมากมาย อาหารร้านดังอยู่ในงานนี้ด้วยนะคะ ฝากสักนิดหนึ่งค่ะสำหรับคนที่เดินทางมา หรือรอดูถ่ายทอดสดทางททบ5ของเรา
สำหรับวันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจะเดินทางมาเป็นประธานเปิดในพิธีนะครับจะมีนะครับเหล่าบรรดานักเรียนนายสิบนะครับเหล่านักศึกษานะครับและก็ทหารนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับมาร่วมกันนะครับ
โอเคค่ะอย่าราชภัฏนะคะ มาให้ได้นะคะ
สาธุคำสอนยังจดจำคำพ่อแม่และครูบาคอยเสริมพลัง